ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอาล้อพอลูก เอาที่ล้อพอครับ นี่ดูล้อดูล้อ มาดูล้อหน่อยตรวจเช็คล้อหน่อย ตรวจเช็คล้อหน่อยในล้อหมุนครบหรือเปล่า ที่ล้อหมุนครบไหมครับ มันเป็นยังไงเอ่ย ครบไหมล้อของลูกค้าครบไหมครับ ตรวจเช็คก่อนนะ ก่อนจัดส่งให้ลูกค้านะครับ ดูที่ล้อหน่อยครบหรือเปล่าลูก ล้อหมุนไหมฝั่งนี้หมุนไหมครับ หมุนไหม หมุนไหม ครบไหมล้อครบไหม ล้อครบไหมครับ ล้อหมุนครบไหมครับ บึนบึนบึนครบนะ โอเคอะขอบคุณลูกค้าก่อนครับ ขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับที่อุดหนุนครับ ขอบคุณครับ